สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านเจริญชัยยนต์มีรถมานำเสนอให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ จอดอยู่ตรงข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องนี่เลยนะคะ เป็นรถอีแต๋น 6 ล้อนะคะ ติดดั้มนะคะ สีน้ำเงินจอดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สีสันซะแม่นสวยสดงดงาม อิหยังกะด้อกะเดี้ย ซะแม่นหล่อ ซะแม่นหล่อคักหล่อแน่ หล่อบ่ปรึกษาผู้ใดนะคะ หล่อแบบนี้นะคะ มีหม่องเดียวนะคะ มีที่เดียวเลยค่ะ ร้านเจริญชัยยนต์นะคะ ช่างวัตรผู้เดียวเท่านั้นค่ะ ร้านเจริญชัยยนต์นะคะ เปิดให้บริการมาแล้ว 27 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องฝี และคุณภาพนะคะ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะคะ ซื้อไปขนมันขนอ้อย บรรทุกดินนะคะ ได้เบิดทุกอย่างค่ะ แล้วแต่สิเอาไปบรรทุกนะคะ ร้านเจริญชัยยนต์ตั้งอยู่ที่นะคะ บ้านโสกปลาดุกนะคะ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะคะ เบอร์โทรกะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ